เริ่มด้วยวรรคที่สามนะครับ ลามีมี ตัวซ่อนนะครับใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วไอนะครับตัวลาใช้นิ้วนางนะครับตัวโน้ตที่อยู่ในวงเล็บนะครับคือดีดควบนะครับ นะครับอ่าตัวนี้ดีดควบนะครับดีดควบนะครับ แล้วก็มีมีนะครับก็ดีดลงลงนะครับ นะครับลามีมีนะครับ ต่อไปวรรคที่สี่ก็เหมือนกันนะครับ ลามีมี ต่อไปวรรคที่ห้าครับ มีมีลามีฟา นะครับมีตัวแรกลงนะครับ มีตัวที่สองดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่สามนะครับควบซอลลานะครับเหมือนเดิม แล้วก็ตามด้วยมีฟา ฟาเนเจอรัลนะครับหรือว่าฟาเฟตที่หนึ่งนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้คือฟาเฟตที่หนึ่งนะครับผมวรรคที่ห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีมีลามีฟา ต่อไปวรรคที่หกครับ ฟาฟาซอนมีมี นะครับฟาก็เป็นฟาเนเจอรัลเหมือนเดิมนะครับ ฟาฟาซอนมีมีนะครับต่อไปวรรคที่เจ็ดครับ มีมีลามีมี ต่อไปวรรคที่แปดครับ มีมีลามีมีเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปวรรคที่เก้าครับ มีมีลามีฟา ต่อไปวรรคที่สิบครับ ฟาฟาซอนมีมี ต่อไปวรรคที่สิบเอ็ดครับ มีมีลามีมี ต่อไปวรรคที่สิบสองครับ เหมือนกันนะครับมีมีลามีมี ต่อไปวรรคที่สิบสามครับ มีมีลามีฟา ต่อไปวรรคที่สิบสี่ครับ ฟาฟาลามีมี ต่อไปวรรคที่สิบห้าครับ มีมีลามีลา ต่อไปวรรคที่สิบหกครับ มีลามีลา ต่อไปวรรคที่สิบเจ็ดครับ ลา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 ควบซอลลานะครับ ต่อไปวรรคที่สิบแปดนะครับ นะครับควบซอลลายาวเลยนะครับลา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 นะครับ ต่อไปวรรคที่สิบเก้านะครับผม ลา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 นะครับ ต่อไปนะครับผม วรรคที่ยี่สิบถึงวรรคที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ ซอนมีลามีซอนเลโดลาโด การดีดก็จะเป็นลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงขึ้นลง อ่าตัวโน้ตที่มีขีดอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับให้ดีดขึ้นนะครับผมอ่าดีดขึ้นนะครับหลายคนน่าจะจำได้นะครับสัญลักษณ์นี้นะครับผมใช้ประจำนะครับต่อไปวรรคที่ยี่สิบสองถึงวรรคที่ยี่สิบสามนะครับ โดเลซอนมีลามีซอนเรโดลา โดเลซอนมีลามีซอนเลเลลาโด ต่อไปวรรคที่ยี่สิบสี่ถึงวรรคที่ยี่สิบห้านะครับผม โดเลซอนมีโดลามีเลโดมี นะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับผม จะมีการขีดทับนะครับผม ท่อนนี้เล่นยังไงครับ ตัวเลนี้ครับคือตบนะครับไม่ดีดนะครับ โดลามีตบโดนะครับลงขึ้นลงตบ ตบคือไม่ดีดนะครับขีดทับคือไม่ดีดโดลามีตบโด มีนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มมานะฮะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดเลซอนมีโดลามีเลโดมี ต่อไปวรรคที่ยี่สิบหกนะครับ เหมือนเดิมนะครับโดลามีเลโดมี ต่อไปยี่สิบหกต่อด้วยยี่สิบเจ็ดนะครับ โดลามีเลโดมีลามีซอนเลโดลาโด ต่อไปวรรคที่ยี่สิบแปดนะครับ โดลามีเรโดโดนะครับ ต่อไปยี่สิบเก้านะครับ โดลามีเรโดมีนะครับ สามสิบก็เหมือนกันนะครับ โดลามีเรโดมีนะครับเหมือนกันนะตรงนี้นะครับ ซ้ำกันเลยต่อไปวรรคที่สามสิบเอ็ดนะครับ ฟามีลาฟาตบมี นะครับการดีดก็จะเป็นลงขึ้นลงลงตบลงนะครับ ต่อไปวรรคที่สามสิบสองครับ ทีมีเลมีฟาตบมี นะครับสีแดงนะครับดีดผ่านสายนะครับทีดีดสองเส้นครับทีมีเลมีฟาตบมี แบบนี้นะครับผมต่อไปวรรคที่สามสิบสามนะครับ นะครับสีแดงดีดสองเส้นนะครับผ่านสายนะครับทีมีเลฟาเลฟาเลแบบนี้นะครับต่อไปวรรคที่สามสิบสี่ครับ ฟาเลฟาเลฟาเลมีทีนะครับ ต่อไปวรรคที่สามสิบห้าครับผม เลทีมีเลมีเลมีฟา นะครับเราจะรัวไปทั้งสองเส้นเลยก็ได้นะครับผมต่อไปวรรคที่สามสิบหกครับ ฟามีลาลามีฟาลาฟามีเลเลมีฟา วรรคที่ สามสิบหกกับวรรคที่สามสิบเจ็ดจะต่อเนื่องกันนะครับ ฟามีลาลามีฟาลาฟามีเลเลมีฟา ต่อไปวรรคที่สามสิบสามถึงวรรคที่สามสิบห้าเราจะเล่นต่อกันไม่ได้หยุดเลยนะครับ ทีมีเลฟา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 เลมีทีเลทีมีเลมีเลมีฟา